โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนก็คือวันนี้นะผมทุกคนก็คือมีตู้กาชาตู้ใหม่มานะครับผมทุกคนก็เป็นตู้ Pick Up แสงมืดเก่านะครับผมทุกคนก็รอบนี้มาตัวไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะผมทุกคนเนื่องจากเออแต่มูนฮอกกี้เนี่ยคือกรชอบส่วนตัวนะเพราะว่ามันเป็นตัวกันบินที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนะครับผมทุกคนและส่วนลิงคัตอาคูเลเล่เนี่ยมันเป็นตัวที่เออตก meta ไปนานแล้วนะผมทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะในในวันนี้ถ้ามันมาแล้วนะผมทุกคนคือผมมีการ์ดกาชาอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามใบนะแล้วผมเนี่ยจะทำการเปิดเอามูนฮอกกี้เพื่อสะสมเอาไว้นะผมทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวกันบินที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับอ่ะก็อย่าลืมไปเก็บกันนะผมทุกคนมูนฮอกกี้นะของดีนะผมทุกคนใช้ระยะยาวโหดแน่นอนนะอ่ะเปิดเลยละกันนะผมทุกคนมา เบะอุ้ยช็อตเค้กไม่เป็นไรนะผมทุกคนเรามีตั้งหนึ่งร้อยการ์ดนะอ่ะสะสมมาเพื่อรอตู้แสงมืดนะแล้วอีกเอออาทิตย์หน้าเนี่ยก่อนไม่มั่นใจนะผมทุกคนว่าตู้มืดที่มาเนี่ยจะเป็นตัวอะไรบ้างนะผมทุกคนคือก่อนเดาให้เป็นก่อนภาวนาให้เป็นแบบเกมมืดติกิอะไรงี้นะโอ้โหแมวกวากว่ะก็จะพยายามนะผมทุกคนเปิดให้ได้ของดีๆ เอาหน่อยเราต้องไม่เกลือว่ะเบ๊ะโอ้ยคนนี้แชมเปญ มาโบะโอเคเอ็มประธานว่ะก็ตอนนี้นะผมทุกคนการ์ดเหลือทั้งหมดหกสิบสามใบ โอ้โหกิโมโนะ เอาหน่อยโอ้ยโปรกอฟเคเอ็ม ก็ค่อนข้างที่จะออกยากนะมันออกยากหรือว่าผมเปิดไม่ได้เองวะก็ใครที่เปิดได้กี่การ์ดก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมทุกคนสำหรับมูนฮอกกี้นะมันเป็นตัวที่ก่อนคิดว่าแบบเออควรมีติดกันทุกทีมนะเพราะตัวบินเกมนี้มันเก่งเกินไปทุกคนมัน โอ พี มากๆมันฆ่าไม่ตายแล้วมันก็บึ้มบ้านได้โดยที่เราไม่สามารถทำอะไรมันได้มากมายนะผมทุกคนใช้ไอเทมบางทีก็ฆ่ามันไม่ตายด้วยนะ อ่าก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะผมทุกคนสำหรับโอ้โหเหลือสิบสามใบนะผมทุกคนมา สิบสามใบก็ต้องสู้วะ โบะโอ้โหช็อตเค้กว่ะก็หมดแล้วนะผมทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมดู rate drop ก่อนนะ rate drop มีทั้งหมด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมใช้สามร้อย ruby เลยละกันนะผมทุกคนโบะ ฮัน โอ้ยไดโนเสาร์ ไซมอนโอ้ยไซมอนอีกแล้วโอ้ double ไซมอนว่ะโอ้ยมิโก้ อ่าก็โดนแล้วนะผมทุกคนเกลือนะเดี๋ยวผมไปเปิด Android ดีกว่านะผมทุกคนเพราะ Android ผมสะสม ruby เอาไว้นะโอเคครับผมก็มาใน Android เลยนะคือผมมี ruby อยู่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็ใจจริงเนี่ยคือผมอยากจะเปิดให้ได้เลยนะในรอบนี้นะผมจะได้สะสม ruby เอาไว้ลงตู้มืดนะผมทุกคนคือมันมีแสงก็ต้องมีมืดมานะอ่ะก็จัดเลยละกันนะผมทุกคนมูนฮอกกี้ต้องเป็นของไอกรนะอ่าไอลิงแสงไม่มาไม่เป็นไรนะแบบตัวมันกากนะผมทุกคนก็เลยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะโอ้โห โอ้โห โอ้โหฐานยาไหมเรียบร้อยนะผมทุกคนเฮ้ยมันได้เอาตัวใส่ตู้หรือเปล่าวะเออเราเปิดหมดร้อยการ์ดแล้วผมสะสมมาตั้งนานนะกว่าจะได้ร้อยการ์ดนะ อ่าก็โอเคอุ้ยคัดอะคูเลเล่ไม่ขอแต่มา เอ้า
ก็เธอไม่อยากได้ไง
โอเคงั้นงั้นเขาไม่อยากได้มูลฮอกกี้มั้งอ่ะไม่อยากได้มูลฮอกกี้นะอย่ามานะมึงอย่ามานะมึงอย่ามานะ
ไม่อยากได้แล้ว
โบะโบะโอ้โหโอ้โห ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหนี่ไงแม่งไม่มาจริงโอ้ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเงินแป๊บนึงนะผมทุกคน โอเคครับก็เห็นรูบี้ของผมนะที่มันเพิ่มมาถึงเก้าร้อยแปดสิบแปดรูบี้นะก็โดนไปอีกพันพันหกร้อยนะผมทุกคนเออใช่เจ็บตัวหนักมากนะก็มามูนฮอกกี้ต้องมาแล้วนะผมทุกคนก่อนสุดผู้ลงทุน
เอาลิงเอาลิง เอาลิง
ไม่เอาลิงไม่เอาลิง
เอาลิง เอาลิง
ลิงมีแล้ว
เอาลิง
เปิดเลยนะ มาฮอกกี้ ฮอกกี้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 
เออนี่ไงได้ลิงจริงด้วย
เฮ้ย เชี่ย ลิงมาอีกแล้วเวรกรรม
งั้นเอามูนฮอกกี้นะได้ลิงแล้วเอามูนฮอกกี้เลยได้ลิงแล้ว
ลิงมันโอ้โหได้มาสองตัวแล้วเรียบร้อยเลย
ก็ได้ลิงไงก็ต้องได้มูนฮอกกี้ได้แล้ว
มูนฮอกกี้ มูนฮอกกี้ฮอกกี้ฮอกกี้โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยวงการเกม ชิบหายเล่นงานไอกรแล้วนะผมทุกคนได้ได้กดเลย ขอมูนฮอกกี้เธอรูบี้
ได้เลยเอามูนฮอกกี้
โบโบโบโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหคลิปนี้
โอ้ยมือเขาเล่กว่าเธออีกอะเขา
คลิปนี้คือศูนย์เงินมากเลยนะผมทุกคนโอ้โหวงการเกมแม่งเล่นงาน
ศูนย์
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยทุกคนวงการเกมเล่นงานไอกรแล้วไงก็หมดตังไปโอ้โห
ได้แต่
หมดไปสองสามพันนะผมทุกคนคลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยนะผมทุกคนก็กาชาตู้นี้นะบอกเลยนะว่าลำบากเลยนะผมทุกคนโคตรเกลือเออจริงๆโคตรเกลือเลยนะ โอ้โหอีกสามครั้งก็จะได้เลือกตัวเพิ่มอีกหนึ่งตัวเลยแต่ว่าก็เอ้ยเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งแต่ว่าตอนนี้คือไหนๆก็ไม่ได้แล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนโอ้โหได้ลิงแสงมาเซ็งเลยว่าก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนเดี๋ยวไปต่อกันที่ พี วี พี เลยดีกว่านะ โอเคครับไปใน พี วี พี ก่อนเลยละกันนะผมทุกคนก็ขอที่แบบว่าตึงๆอะครับขอแบบทีมตึงๆนะ legend ขึ้นละกันนะ อ่าโอเคครับทีมแรกนะผมทุกคนเป็นอันต้าเก้าสิบหกนะเป็นทีมของคุณก๊อฟเป็นคนไทยด้วยนะผมทุกคนอ่าก็ไม่ถึงตำนานนะแต่ก็อีกแค่สี่เลเวลก็ตำนานแล้วนะผมทุกคนมาอ่าผมผมตีแล้วกันนะผมทุกคนก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่พอสมควรนะ จัดไปเลยแล้วกันนะผมทุกคนวันนี้เราจะมาแบบว่าทำให้เลเวลเยอะๆเนี่ยได้รู้ถึงพลังของเออ master นะผมทุกคนว่า master เก้าสิบแปดแร่สองพันหกเนี่ยมันทรงพลังขนาดไหนนะผมทุกคน แร่สองพั พันหกร้อยสี่สิบห้า นะเฟี้ยวปะล่ะก็ไล่ตีพวกแร่ห้าพันกว่านะผมทุกคนแร่ห้าพันห้าเออแร่ห้าพันห้า หกพันอะไรเงี้ยผมสบายๆอยู่แล้วนะผมทุกคนลองดูนะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ อ๋อ Ranger ฝั่งเขานี่เริ่มจะมีการแบบว่าอาการเจ็บนะผมทุกคนหรือที่เรียกกันว่ายืนไม่ไหวนะผมทุกคนอ่าก็เกมนี้ผมเดาว่าชัยชนะน่าจะตกเป็นของผมนะแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่แล้วก็ไม่เสีย item นะผมทุกคนอ่าโอเคครับก็ชนะได้แล้วนะผมทุกคน โอเคภายในระยะเวลาเพียงแค่ ไม่กี่วินะ อ่าไม่กี่นาทีนะผมไม่ถึงหนึ่งนาทีผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมทุกคนแล้วขอทีมต่อไปขอตึงๆเลยนะผมทุกคนอ่าก็ เป็นทีมเลเวล Legend แปดสิบสองนะโอ้โหคนไทยนะเนี่ย Legend แปดสิบสองนะเล่นเล่นเก่งมากนะ อ่าก็มีตัวตึงๆนะผมทุกคนค่อนข้างที่จะหลายตัวนะแต่ผมเดาว่าทีมผมเนี่ยน่าจะชนะได้เหมือนเดิมนะผมทุกคน อ่าผมไม่รู้นะว่าแร่ของ Legend แปดสิบสองเนี่ยมันเท่าไหร่นะผมทุกคนใครที่เออคิดคำนวณได้ก็อย่าลืมเออคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าแร่ของ Legend แปดสิบสองเนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะผมทุกคนคืออันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าสูตรคำนวณแร่เขาคำนวณกันยังไงนะผมทุกคนแต่ผมรู้แค่ว่าแร่เขาน่าจะขึ้นไวแบบปี๊ดปาร์ตปุ๊ดปาร์ตเลยนะผมทุกคน อ่าก็เกมนี้เหมือนเหมือนผมวัดพลังของ Ranger ทุกคนดูดิ Ranger ผมตีเขาแป๊บเดียวนะล่วงล่วงเป็นลองกองเลยนะอ่าก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนความแตกต่างของเกียร์นะคือเกียร์ผมเซ็ตมาแรงมากเลยนะสำหรับซีซั่นนี้นะผมทุกคนแบบว่าต้องยกให้กับเกียร์ไอศติมกอบบี้จริงๆนะผมทุกคน อ่าก็เรียบร้อยนะผมทุกคนฝั่งตรงข้ามเริ่มจะยืนกันไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวผมขอเวลาอีกแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีผมก็น่าผมว่าผมน่าจะปิด job ทีมนี้ได้นะผมทุกคน อ่าโอเคเริ่มเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสวนเขานะ เฮ้ยทำไม Ranger เรามันค้างนานจังวะดูดิยืนนิ่งหน้าป้อมนานมากเลยนะเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรวะมันโดนโดนอะไร stun วะทุกคน เฮ้ยผมแปลกใจว่ะ อ่าโอเคครับผมทุกคนเริ่มจะทำการสวนกลับได้แล้วนะตอนนี้นะหาย stun กันหมดแล้วนะ ก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่าเออ Ranger ฝั่งเขานี้เริ่มจะทนทานไม่ได้แล้วนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นแผงหลังหรือแผงหน้านะ อ่าก็เกมนี้นะผมทุกคน easy game โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยผมขอทีมต่อไปผมขอตึงๆนะ อ่าก็ทีมนี้ผมชนะได้สบายๆนะผมทุกคน โอเคก็จัดการไปทั้งหมดสองทีมสองหรือสามวะสองทีมนะผมทุกคนทีมต่อไปขอหนักๆโอเคโอ้โหหนักพอสมโว้ ศักยภาพโอ้โห สองพันกว่าหมดเลยมึงเอาขนนกจากไหนมาเล่นวะทุกคนคือศักยภาพ สองพัน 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 โอ้โหมึงเอาขนนกจากไหนมาวะก็ทีมนี้นะผมผม ผมไม่มั่นใจเลยว่ะผมว่าผมขอตึงแต่ว่าทีมนี้ผมว่าตึงเกินไปนะศักยภาพทุกคนคือมันโกงกว่าเกียร์อีกมันโกงกว่าเกียร์เจ็ดดาวอีกนะผมทุกคนคือมันเหมือนว่าทำให้ Ranger เก่งขึ้นถึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่าโอเคครับก็ผมถ้าผมกดตีไปเมื่อกี้ผมหน้าโยกแน่นอนนะอ่าก็โอเคทีมนี้มีไทกะด้วยว่ะทุกคนทีมนี้แต่ว่าเป็นเลเวลเออแค่แปดสิบสามเองอะดิผมขอ regen ขึ้นแล้วกันนะแต่ว่าทีมเมื่อกี้ผมยอมรับเลยนะว่าถ้าเกิดผมกดไปเนี่ยน่าจะโยกนะเพราะว่าผมกลัวมากเลยนะทีมที่ศักยภาพเยอะๆแบบ สองพัน อะไรเงี้ยมันเห็นแค่เห็นก็หลอนแล้วอะอ่าโอเคทีมนี้เดี๋ยวลองดูนะผมทุกคนว่าเราจะไหวหรือเปล่านะโอ้โหก็ Ranger ฟังข่าวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวฮิตนะแต่ว่าเป็น Ranger มืดซะส่วนใหญ่แล้วเพราะทีมผมเนี่ยเป็นทีมที่ชอบ Ranger ธาตุมืดมากเลยนะเพราะว่าเจสสิก้าแสงของผมเนี่ยแบบเซตเกียร์มาเพื่อจะทำลายล้างธาตุมืดอย่างเดียวเลยนะผมทุกคนเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นผลนะดูดีสังเกตนะว่า Ranger ฝั่งเขาเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มจะทำการยืนกันไม่ไหวแล้วนะผมทุกคนเห็นไหมเนี่ยเพราะว่าทีมผมเนี่ยเกิดมาเพื่อตีธาตุมืดโดยเฉพาะนะเดี๋ยวผมเปิดเกียร์เจสสิก้าแสงผมให้ดูนะผมทุกคนว่าผมเซตเกียร์ยังไงบ้างนะอ่าก็แบบว่าเกียร์เจสสิก้าแสงผมคือสุดๆนะผมทุกคนสำหรับการโจมตีธาตุมืดผมเนี่ยอาจจะแบบเติมเดือนหนึ่งอาจจะประมาณสองสามหมื่นนะผมทุกคนเพื่อซื้อขนนกหมดเลยอาจจะไปวิ่งก็ได้นะผมทุกคนอาจจะต้องมีการวิ่งให้ได้สักสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านนะผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยอยากได้เกียร์วิ่งมาหนึ่งอันนะเพราะว่าเกียร์วิ่งเนี่ยมันจะดียังไงนะผมทุกคนคือมันจะสามารถใช้ option อัปเกรดธาตุได้นะผมโอเคครับก็นี่นะเป็นเกียร์ที่ผมใส่ให้กับเจสสิก้าเนโคแมนเซอร์นะผมทุกคนก็จะเป็นเพิ่มพลังเวทโจมตีถึง สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเกิดผมอัพจนตันเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามัน สามร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคือทีเดียวเคียวโปเต้เกือบทุกตัวเลยธาตุมืดนอกจากจะชนะทางธาตุแล้วจะโจมตีสามเท่าแล้วอ่ะคือถ้าเกิดได้พลังเวทนี้มาอีกนะผมบอกเลยนะว่านัดเดียวคือหายหมดนะผมทุกคนอ่าแล้วคือตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะเจสสิก้านะแล้วผมเนี่ยยังใช้อัตราความแม่นยำทักษะเสริมให้มันไปอีกเท่าหนึ่งเลยนะผมทุกคนให้มันตีแม่นตีแรงนะอ่าก็ตรงตามคอนเซปต์นะผมทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะก็สำหรับตู้กาชาธาตุแสงเนี่ยคือกรบอกเลยนะว่าถ้าคุณมีเอ่อถ้าเกิดคุณมีตัวกันบินอย่างเช่นซารี่หมากรุกอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเปิดนะถ้าเกิดคุณแบบว่าพอใจมันแล้วนะแต่ส่วนตัวคือผมยังไม่พอใจไงมันดีแล้วแต่ว่ามันต้องดีได้อีกนะผมทุกคนผมก็เลยเปิดแล้วสุดท้ายก็เกลือนะผมทุกคนเสียดายชิบหายเลยตังสามสี่พันเรียบร้อยนะผมทุกคนต้องหาใหม่เลยอ่าโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมทุกคนก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะยอดวิวหมื่นหนึ่งได้ได้รายได้ร้อยต้นๆผมเติมไปทิ้งสามหมื่นเอ้ยสามพันเดือนหนึ่งเติมสามหมื่นแจ๋ว